เมื่อวานนี้ความเคลื่อนไหวตกลง กลุ่มเพื่อนๆของบุ้งเนติพร ก็ไปที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ตั้งแต่เช้าใช่ไหม
ค่ะ
ตามนัดหมายว่าจะส่งมอบ
เอกสาร
เอกสารบันทึกการรักษาบุ้ง5 วันก่อนจะเสียชีวิต
รวมไปถึงภาพจากกล้องวงจรปิด
ปรากฏว่าราชทัณฑ์อนุญาตให้เฉพาะในส่วนของ ผู้แทน ของครอบครัวใช่ไหมน้องไบร์ท
ก็คือทนายความที่ชื่อทนายเฟิร์นนะคะทนายความจากศูนย์ทนายเพื่อสิทธิมนุษยชนนางสาววีรดาคงธนกุล
แล้วก็สื่อ
รับมอบอำนาจมาจากคุณพ่อคุณแม่ของคุณบุ้งแล้วก็สื่อ
อันนี้คือรับมอบอำนาจเลย
ใช่ค่ะแล้วก็สื่อ7คนให้เข้าไปข้างในได้
แต่ไม่ให้เพื่อนๆเข้าไปใช่ไหม
เพื่อนๆต้องรอด้านนอกค่ะก็แน่นอนกลุ่มทะลุวังก็ไม่พอใจนะคะต่อว่าด่าทอโรงพยาบาลอย่างรุนแรง
ด้วยการเอาภาพของบุ้งทะลุวังอริยบทต่างๆ12 รูปมาจัดวางเรียงไว้ที่ประตูทางเข้าโรงพยาบาลทัณฑสถานราชทัณฑ์ ต่อมาทนายกฤษฎางค์ รุจรัตน์หรือทนายด่าง ก็เดินทางมาสมทบ กับทนายเฟิร์นที่เข้าไปรออยู่ ในเวลาไล่เลี่ยกันใบปอทะลุวังเพื่อนของบุ้งเนติพร ก็ถือภาพบุ้ง ที่ใช้ประดับหน้างานสวดพระอภิธรรม เดินทางมาที่หน้าประตูทางเข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ พร้อมกับให้นายธีรพัฒน์ประดับแก้วถือโกศบรรจุอัฐิเลยนะน้องใบนะ
ยืนรอผลการรักษาย้อนหลังของบุ้งอะค่ะเนี่ยค่ะ
ขณะที่ในเวลาต่อมาบ่ายโมง ทีมทนายจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนำโดยทนายกฤษฎางค์ก็ออกจากโรงพยาบาลพร้อมซองเอกสารสีน้ำตาล แต่บอกว่ายังไม่เปิดใช่ไหม
คือมันเอกสารเยอะอะค่ะประมาณ 27-28 แผ่นก็ต้องขอกลับไปตรวจสอบเอกสารดูก่อนยังไม่ได้แกะซอง คือได้เอกสารแล้วนะคะแต่ภาพจากวงจรปิดในวันเกิดเหตุเนี่ยทางโรงพยาบาลบอกกับทนายกฤษฎางค์ว่าขอเวลารวบรวมและมันจะต้องไปเบลอหน้าผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องก่อนนะคะก็ทนายก็บอกก็เห็นใจทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์แต่ ภาพในวงจรปิดความยาวมันก็ไม่มากอะค่ะทางทนายกฤษฎางค์บอกว่างั้นให้เวลา4วันแล้วกันเดี๋ยววันศุกร์ 24 พฤษภาคมจะมารับภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ บอกไม่น่านานเพราะว่ามันเป็นกล้องที่จับภาพเฉพาะตรงเตียงที่บุ้งกับทันตะวันนอนอยู่รวมถึงภาพช่วงที่หิ้วบุ้งไปห้องฉุกเฉินเพื่อทำ CPR
และต้องการได้ภาพในรถ
ระหว่างที่ส่งบุ้งไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะว่าตกลงมีใครไปด้วยบ้าง
ทั้งนี้ทั้งนั้นยืนยันว่าต้องการได้ภาพเคลื่อนไหวมาประกอบการตรวจสอบความสอดคล้องจากรายงานเอกสารที่ได้มาว่าตรงกันไหม ที่สำคัญ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็เคยเอาภาพให้อธิบดีดูแล้วนี่ น่าจะจัดเตรียมไว้ให้แล้วก็ไม่น่าจะใช้เวลานานก็เลยให้เวลา4 วันถึงวันศุกร์ใช่ไหม
ค่ะ
นอกจากนี้ ยังไม่ได้คุยกรณีข้อสังเกตเรื่องใส่ท่อช่วยหายใจเข้าไปที่บุ้งเนี่ยผิดตำแหน่ง
ไปใส่ในหลอดอาหาร
ซึ่ง
ของคนที่ไม่เกี่ยวข้อง
บอกญาติติดใจกรณีนี้ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้คุยนะคะเพราะว่า
ซึ่งโอเคผมเห็นด้วยเพราะว่าผมก็เป็นคนเสนอผมนี่เองว่า
ขอเอาเอกสารที่ได้รับกลับมาเอามาตรวจสอบก่อน
มันอาจจะมีคนป่วยหรือมีผู้ต้องขังอะไรแบบนี้นะ แต่ในความเป็นจริงทางโรงพยาบาลขอเวลารวบรวมเพราะว่าจะต้องใช้เทคนิคทางวิชาการ เทคโนโลยีเกี่ยวกับการปัญหาสำคัญคือต้องการจะเบลอหน้า ของคนที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะผมเลยขอ4 วันซึ่งก็ถือว่าให้โอกาสเยอะ4 วันทำการวันศุกร์เราจะมารับจริงๆแล้วภาพถ่ายในเหตุการณ์เนี่ยที่เป็นกล้องวงจรปิดเนี่ย ทราบมาว่าอธิบดีก็เคยได้ดูแล้วทางรัฐมนตรีก็บอกได้ดำเนินการ จัดเตรียมไว้ให้แล้วซึ่งก็ไม่น่าจะต้องใช้เวลาอะไรอีกนานนักเพิ่งทราบข่าวจากน้องเพราะผมมาจากศาลเนี่ยว่าถ้าเกิดเคยพาสื่อเข้าไปดูในห้อง ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วมันก็ไม่มีอะไรปิดบังทำไม ภาพเคลื่อนไหวให้เราไม่ได้ใช่ไหมเพราะคุณเข้าไปมันก็ต้องเห็นคนต้องเห็นอะไรต่างๆแล้วก็ ผมยังแปลกใจถ้างั้น ไม่ถ้าน้องไม่บอกเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผิดหวังกับกระบวนการตรงนี้ทำไมถึงทำแบบนี้ เช่น ไม่เปิดเผยภาพวงจรปิดแต่เอาไปดูกันก่อนอย่างเนี้ย
ขณะที่เมื่อวานนี้ กรมราชทัณฑ์ออกเอกสารแถลงรายละเอียดการมอบสำเนาประวัติการรักษาบุ้งทะลุวังให้ทนายความ แล้วก็มีการแจกแจง ดูเหมือนบางตอนจะตอบคำถามในประเด็นว่าเมื่อไม่มีศักยภาพในการดูแลผู้ป่วย ทำไมถึงไม่ส่งออกไปโรงพยาบาลนอกซึ่งก็หมายถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ที่ราชทัณฑ์ระบุกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเคยส่งออกไป แล้ว ราชทัณฑ์ได้รับหนังสือจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์แจ้งให้มารับตัวกลับมาโรงพยาบาลราชทัณฑ์ คือหมายความว่าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เป็นฝ่ายแจ้งให้มารับตัวกลับ
กับทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์โดยระบุว่าณช่วงเวลานั้นอาการโดยรวมของบุ้งดีขึ้นรู้สึกตัวดีไม่มีคลื่นไส้อาเจียนไม่มีอาการใจสั่นไม่มีเวียนศีรษะหน้ามืด
ไล่อย่างนี้ ราชทัณฑ์ระบุว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยเป็นเรือนจำทำหน้าที่พิเศษคือคุมขังและรักษาผู้ต้องขังเจ็บป่วย ที่ถูกส่งมาจากเรือนจำต่างๆจนอาการดีขึ้นก็จะส่งกลับไปคุมขังเรือนจำเดิม
ในกรณีของบุ้งทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2567 แพทย์มีความเห็นว่ามีภาวะเลือดเป็นกรดจากการอดอาหารและเกลือแร่โพแทสเซียมในเลือดต่ำกรมราชทัณฑ์ได้รับหนังสือจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เมื่อวันที่
ต่อมา
27 มีนาคม 2567 แจ้งให้รับตัวนางสาวเนติพรกลับทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ระบุว่าอาการโดยรวมของนางสาวเนติพรดีขึ้นรู้สึกตัวดีไม่มีคลื่นไส้อาเจียนไม่มีอาการใจสั่นไม่มีเวียนศีรษะหน้ามืดไม่มีอาการแสดงของภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำสัญญาณชีพและความดันโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติ ก็ระบุว่าทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์นับตัวนางสาวเนติพรกลับมา 4 เมษายน 2567 โดยหลังกลับจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นางสาวเนติพรจิบน้ำได้แต่ยังคงปฏิเสธอาหาร โดยเริ่มรับประทานอาหารมื้อแรกคือมื้อเย็นวันที่ 13 เมษายน นางสาวเนติพรยังปฏิเสธการรับประทานเกลือแร่โพแทสเซียมและวิตามิน จึงยังมีภาวะเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำ ทีมสหวิชาชีพของ สหสาขาวิชาชีพของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ให้คำแนะนำดูแลใกล้ชิด ติดตามอาการอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งระดับเกลือแร่เพิ่มขึ้น นางสาวเนติพรสามารถทำกิจวัตรประจำวันและเดินเข้าห้องน้ำได้เอง แพทย์มีความเห็นว่าให้จำหน่ายเป็นผู้ป่วยพักฟื้น แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังและติดตามอาการเป็นระยะ และจัดให้นอนห้องเดียวกับนางสาวทานตะวันในห้องผู้ป่วยพักฟื้นชั้น 2 ของหอผู้ป่วยหญิง
จนกระทั่ง
เกิดอาการหัวใจหยุดเต้นฉับพลัน จึงนำตัวลงมายังห้อง ICU ชั้น 1 โดยทางทีมแพทย์ได้ทำการกู้ชีพพร้อมนวดหัวใจและให้ยากระตุ้นหัวใจอย่างต่อเนื่อง จากนั้นจึงส่งตัวไปยังโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ แพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา แล้วก็ระบุว่ารัฐมนตรียุติธรรมและอธิบดีกรมราชทัณฑ์มีข้อห่วงใยในเรื่องนี้ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคม จึงได้นำคณะสื่อมวลชนแขนงต่างๆ เข้าเยี่ยมชมสถานที่จริง ขณะที่นางสาวเนติพรรับการดูแลรักษาก่อนจะส่งตัวออกโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ พร้อมขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตเป็นอย่างยิ่ง
แล้วเมื่อวานก็ได้แจ้งด้วยว่าเปิดให้สื่อมวลชนเข้าไปตรวจเยี่ยม ในบริเวณ ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์แต่ห้ามบันทึกภาพซึ่งก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์โดยระบุว่าจะมีการแจกสื่อในภายหลัง ในเวลาต่อมาก็ไม่ได้ให้ภาพใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
เอาคร่าวๆเอาคร่าวๆ คือสื่อมวลชนเข้าไปก็ต้องเก็บอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารอันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว อธิบดีเข้ายังไม่ให้เอาเข้าเลยมือถือ
ค่ะ
เพราะเป็นของต้องห้ามของเรือนจำ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ถือเป็นเรือนจำเรือนจำหนึ่ง แล้วก็จะเข้าไปในบรรยากาศคือภาพไม่มี เอาจุดสำคัญสำคัญก็แล้วกันเนี่ยน้องไบร์ท ไอ้ที่ห้องผู้ป่วยบุ้งไหม
ค่ะ
กว้างประมาณ1 คูณ 1 1.1 เมตรยาวประมาณ2 เมตร
เตียงของบุ้งและตะวันน่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าบุ้งกับตะวันนอนเตียงเดียวกันนะคะ
เนื่องจาก
เป็นความต้องการของทั้งสองคนซึ่งเตียงที่นอนเนี่ยมันจะมีขนาด3ฟุต แล้วก็ในห้องเนี่ยมันจะมีลิ้นชัก3ชั้นด้านบนจะมีการวางเครื่องวัดความดันแบบพกพามียาแก้ปวดท้องแก้ปวดหัวมีเจลแอลกอฮอล์มีประหลอดวัดไข้แบบดิจิตอล3แท่งแล้วก็หัวเตียงเนี่ยจะมีเหมือนกับเครื่องจ่ายออกซิเจนอยู่บนหัวเตียงด้วย
ห้องของบุ้งติดริมลูกกรงทางเดิน กล้องวงจรปิดเท่าที่นักข่าวสังเกตมีเพียงบริเวณทางเดินเข้าด้านหน้า ซึ่งมุมกล้อง
หันมาที่เตียงของบุ้ง
ถ้านำตัวผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลหมายถึงรถเนี่ยเป็นยังไง
รถมันจะมี2คันค่ะหนึ่งในนั้นเนี่ยจะเป็นทะเบียนกรุงเทพมหานครที่ใช้เอาตัวบุ้งซึ่งณเวลานั้นมีภาวะฟุบวูบหมดสติจับสัญญาณชีพจรด้วยมือไม่ได้เนี่ยค่ะ
อืม
นำออกจากแดนหญิงทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รถก็จะขับออกมาจากลานจอดบริเวณด้านหน้าอาคารระยะทางไม่เกิน50เมตรแล้วก็จะเข้าไปในประตูแดนหญิงเข้าไปจอดเทียบตรงทางลาดใต้อาคารรับตัวผู้ป่วยแล้วก็จะขับวนออกประตู
อืม อืม อืม
แล้วก็นำส่งผู้ป่วยตรงนั้นมันเป็นประตูเหล็กม้วนนะคะแล้วในรถพยาบาลเนี่ยมีอุปกรณ์อย่างเช่นเครื่องกระตุ้นหัวใจหรือ AED มีหน้ากากออกซิเจนมีเครื่องช่วยหายใจแบบบีบมือมีถังออกซิเจนมีเครื่องใส่ท่อช่วยหายใจ
อืม
มีกระเป๋าช่วยชีวิตฉุกเฉินชุดเฝือกลมแล้วก็ชุดล็อกศีรษะแบบนี้เป็นต้น
อืม
จริงๆนักข่าวก็อยากจะเข้าไปดูห้อง ICU ด้วยอะค่ะเพราะว่าตามรายงานก็คือบุ้งถูกนำตัวจากชั้น2ลงมาที่ ICU ชั้น1ใช่ไหมคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่พาเดินดูเนี่ยค่ะ คือบอกว่าในห้อง ICU เนี่ยบอกไม่ได้หรอกว่ามันมียาประเภทไหนมั่งบอกได้แค่ว่ามันมียาทุกประเภทแหละแล้วพอถามถึงเหตุการณ์ถึงวันเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าตอบไม่ได้ก็คือเป็นไปตามที่ผู้บริหารกระทรวงแถลง
ก็อย่างที่บอกไปก็ไม่มีการถ่ายภาพออกมาโดยช่างภาพของประชาสัมพันธ์ราชทัณฑ์เป็นผู้บันทึกภาพ แต่ต่อมาพอเสร็จสิ้นนักข่าวพยายามจะถามใช่ไหมน้องไบร์ท
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่สามารถจะให้ภาพได้เพราะเป็นกฎระเบียบของกรมราชทัณฑ์เกี่ยวกับสิทธิของผู้ต้องขัง
อืม
ทีนี้ก็เลยถามไปที่ท่านอธิบดีอะค่ะว่าขอภาพที่เข้าไป
อืม
ท่านอธิบดีสาการเพชรนรินทร์บอกไม่สามารถให้ภาพได้เพราะมันจะไปผิดระเบียบข้อบังคับของกรมราชทัณฑ์
อืม
บอกแค่ว่านักข่าวเข้าไปด้านในก็คือไปสังเกตการณ์แล้วก็ไปเขียนประมวลความคิดเห็นความรู้สึกในเขียนออกมาได้
อืม
ทีนี้ถามว่าเอาแล้วตอนแรกตกลงกันยินยอมว่าเดี๋ยวจะมีคลิปมีภาพส่งมาให้
อืม
ทางท่านอธิบดีบอกว่าคือพอมาดูข้อระเบียบจริงๆแล้วอะถ้ามีการเอาภาพเผยแพร่ออกไปมันจะไปขัดต่อระเบียบ
อืม อืมอ่ะท่านผู้ชม คือ มันถ่ายให้เห็นผู้ต้องขังไม่ได้อะ
ไม่ได้ค่ะ
แม้กระทั่งการอย่างที่บอกไป แต่ ถ้าให้กับครอบครัวพี่คิดว่าได้ แต่จะต้องปิดหน้าผู้ต้องขัง
ท่านอื่น
ใช่ไหม
ค่ะ
และแม้กระทั่งปิดหน้าบางที มันเห็นเขาลางแล้วมันดูออก เขาต้องเซ็นอนุญาตนะ น้องไบร์ทนึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ผู้ต้องขังเนี่ยต้องเซ็น
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยเข้าใจว่าจะมีขั้นตอนนี้ แต่เห็นว่าวันศุกร์นี้ใช่ไหม
วันศุกร์ค่ะตามที่ทนายกฤษฎางค์บอก
อันนี้เป็นหลักสิทธิเลยท่านผู้ชม ผู้ต้องหาผู้ต้องขังเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะไม่เปิดเผยตัว แต่อันนี้ก็ต้องไปดูว่ากล้องเนี่ยถ้าเป็นกล้องเฉพาะส่องไปที่เตียงของบุ้งกับตะวันอันนี้แบบหนึ่ง แต่ทางทนายศูนย์ทนายต้องการจะเห็นทุกขั้นตอนเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนเอาลงมาที่ห้อง ICU ด้านล่างแล้วขึ้นรถไป
แล้วก็ภาพในรถด้วยอยากได้ภาพในรถด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราตามกันดู สักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะพร้อมแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวจะได้คุยกันแล้ว